ภาภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่าย ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะมันมันมัน
First impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ค่ะ เพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้ วันนี้เจอครั้งแรกจริงๆค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เขิน
ทำไมอ่ะทำไม
ใจแล้วค่ะ
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะ
เรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอ Nadech เลย
ประกบพี่ Nadech เลย
อืม มันต้องจึ้ง
เออแต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่ากิตติศัพท์พระเอกเราอะ
ค่ะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เราแอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่พี่พี่
เราจะต้องเจออะไร เออ
Nadech จะขี้แกล้งขี้เล่น
เออ
เออกังวลไหมคะ
เราก็พร้อมแกล้งกลับเวอร์
เตรียม
เออ
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละ
รับเลย
ค่ะ
นะลูก ผายลม
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับล้อเล่น
เออ
เป็นไงเล่ากัน
ค่ะเราเราก็เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ
เออ แสดงว่าพร้อมรับพร้อมรับมือ
สถานการณ์ พร้อม
แต่แต่ในเรื่อง
ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมากๆเลย
แต่ในเรื่องเราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้งห้าสิบครั้งเออ
ใช
ใช
เราเตรียมตัว่ยัง่ไงอ่ะ
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็จะเราก็จะทำตอนนี้เลยค่ะค่ะ
เออ
ก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไง ก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูใช่ค่ะ
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชาย
เราจะเราจะเราจะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ก่อน
แต่เราก็เราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเราอ่ะ
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยทัน
เนาะ
เวลาเวลาคุณมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
เอาไม่ค่อยรู้เอออะไรเหรอ
เออ
เฮ้ยจีบเหรอ
เออ
ค่ะจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะ ก็ส่องกระจกแล้วก็ เอ๊ะจะเออจะยังไงดี
แนวไหนแนวไหนไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งตองหรือไปแบบสายยังไง
ต้องประมาณไหนประมาณไหนอ่ะเราพูดเราพูดนี่ประมาณไหน
ต้องมีหลาย ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
เออ
จีบพี่เขาห้าสิบที
อันไหนลองซ้อม อ่ะลองซ้อมลองซ้อมสมมติว่าใส่ใส่สวยใส่สวย
เราสัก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 
เอาใส่สวยเหรอ
เออ
ส่งสายตาเหรอ
ชวน
พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าวชวน
เอาละค่ะโอเค
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
อ่ะถามชื่อ
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลยน้องแง้ง
ก็คือ เอาเสียง
ตั้งเสียงสอง
เราต้องรอรอรอดู